สวัสดีท่านผู้ฟังนะคะ วันนี้ขอนำเสนอนิทานเรื่องอำนาจของมัจจุราชย้อนกลับไปในครั้งพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติที่กรุงพาราณสี มีอัครมเหสีทรงพระครรภ์และได้รับการดูแลอย่างดีจนกระทั่งถึงวันคลอดพระโอรสในยามใกล้รุ่งแต่ในเวลานั้นก็มีนางยักษินีที่หวังจะกินทารกด้วยความอาฆาตแค้นตั้งแต่ชาติที่แล้วนางยักษินีได้แปลงร่างเข้ามาใกล้พระราชวังฉวยโอกาสจับพระโอรสไปกินแล้วส่งเสียงเคี้ยวอาหารอันน่าหวาดหวั่นยิ่งนักพระเจ้าพรหมทัตได้ยินเสียงทรงทราบแล้วว่าโอรสถูกยักษ์จับกินแต่ก็ทรงนิ่งเฉยเพราะไม่ทราบว่าจะรับมือได้อย่างไร ในครั้งที่สองและสามพระมเหสีคลอดบุตรอีกแต่ก็ไม่พ้นเงื้อมือของยักษินีครั้นพระโอรสองค์สุดท้ายถือกำเนิดขึ้นพระราชาจึงทรงปรึกษาขุนนางถึงวิธีการป้องกันภัยบุรุษคนหนึ่งเสนอให้สร้างตำหนักเหล็กครอบครองไว้พระราชาทรงเห็นชอบและตำหนักเหล็กนั้นก็ถูกสร้างขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ภายในเวลา9 เดือนก็เสร็จสมบูรณ์มาถึงเวลาพระราชาจึงให้พระมเหสีและโอรสประทับในตำหนักเหล็กปลอดภัยจากยักษินีและได้ขนานพระนามโอรสว่าอโยคระกุมารเมื่อนางยักษินีได้หมดอายุไขไปเองแล้วพระราชกุมารจึงเจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์กาลเวลาผ่านไปเมื่ออโยคระกุมารได้อายุถึง16 ปีแล้วพระราชาให้เขาออกจากตำหนักเพื่อเตรียมครองราชสมบัติ พระกุมารได้มีโอกาสออกจากตำหนักจึงมองเห็นความงามของบ้านเมืองที่ไม่เคยเห็นมาก่อนจึงตรัสถามข้าราชการและมาทราบความจริงถึงชะตาชีวิตที่รอดจากเงื้อมือของนางยักษ์พระกุมารจึงรู้สึกเบื่อหน่ายในโลกในที่สุดท่านกล่าวถึงความเป็นจริงในชีวิตที่ว่าชีวิตนี้ก็เหมือนผลไม้ที่สุกแล้วต้องหล่นเหมือนร่างกายที่เปราะบางเมื่อสิ้นลมก็ไม่เหลืออะไรความทุกข์และความชราไม่มีผู้ใดสามารถเอาชนะได้สิ่งที่ทำให้ข้าพเจ้าต้องการเพียงแสวงหาความสงบในธรรมในโลกนี้สรรพสิ่งไม่ว่าจะเกิดขึ้นในยามค่ำคืนหรือยามกลางวันต่างก็ต้องผ่านช่วงเวลาการเจริญเติบโตเช่นเดียวกับสรรพสัตว์ที่เริ่มต้นชีวิตในครรภ์แห่งมารดาเปรียบได้กับเมฆหมอกที่ถูกลมพัดกระจัดกระจายไปทั่วท้องฟ้าซึ่งไม่สามารถคิดคาดได้ว่าจะกลับมารวมตัวที่เดิมอีกครั้ง เช่นสรรพสัตว์ทั้งหลายก็เคลื่อนผ่านวัยไปอย่างมีหวนคืนจากจุดเริ่มต้นเล็กๆจนถึงเปลี่ยนแปลงของกาลเวลาสรรพสิ่งในทุกช่วงวัยย่อมแตกดับไปตามวิถีไม่ใช่ว่าในวันหนึ่งเราจะสามารถยึดจับความแข็งแกร่งหนุ่มแน่นไว้ได้อีกต่อไป ดังคำกล่าวถึงมหาเมรุราชอันยิ่งใหญ่แม้เป็นภูผาสูงส่งหากถึงคราวไฟบรรลัยกัลป์ก็ยังคงทลายเหมือนขี้ผึ้งที่ใกล้เตาไฟสังขารใดเล่าจะต้านทานความเสื่อมสลายได้หากมหามนุษย์นั้นตั้งใจนำธรรมะมาสอนเพื่อให้เข้าใจว่าสรรพสิ่งที่มีชีวิตต่างเดินทางไปตามกาลเวลาและกฎแห่งธรรมชาติ ในชีวิตของมนุษย์นั้นเราทุกคนล้วนแต่ถูกผูกโยงเข้ากับความสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวญาติเพื่อนฝูงหรือแม้กระทั่งคนรู้จักที่อาจเคยเจอกันเพียงครั้งคราวเท่านั้น หากแต่ความสัมพันธ์กับผู้คนรอบตัวเหล่านี้ต่างก็มีจุดสิ้นสุดของความสัมพันธ์ที่เหมือนกันที่เราเรียกว่าความตายนั่นเอง หากเราพูดถึงเรื่องของความตายในชีวิตของมนุษย์นั้น ความตายถือว่าไม่ใช่เรื่องที่อยู่ห่างไกลตัวเรามากนัก เพราะเราทุกคนต่างพูดถึงเรื่องความตายอย่างเป็นปกติสามัญในชีวิตประจำวัน ดังนั้นความตายจึงเป็นสิ่งที่ทุกคนมองเห็นและรับรู้อยู่ทั่วไป มนุษย์ทุกคนเกิดมาต้องตายได้กลายเป็นสัจธรรมที่ถูกโยงเข้ากับผู้คนเข้ากับวาระต่างๆ ของความรู้สึกที่วนเวียนอยู่ในชีวิตของมนุษย์ เช่น ความรักหรือความเศร้า แต่ทั้งนี้ก็ไม่ใช่ว่าความตายที่มนุษย์รับรู้และเข้าใจว่ามีอยู่นั้นจะเป็นสิ่งที่เราทุกคนสามารถยอมรับได้อย่างไม่มีเงื่อนไข เพราะเมื่อถึงเวลาที่ความตายมาเยือน หรือเกิดขึ้นในชีวิตของเราจริงๆ มันก็อาจจะแปรเปลี่ยนกลายเป็นความรู้สึกที่สูญเสียที่ยากเกินจะบรรยายในชีวิตของมนุษย์คนหนึ่ง เราอาจจะต้องใช้เวลาอย่างยาวนานเพื่อยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น หรืออาจต้องเผชิญกับความเศร้าโศกที่เกิดขึ้นจากการสูญเสียทำให้ในความเป็นจริงแล้ว ความตายยังถือว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์ยากจะยอมรับได้ ในปัจจุบันนั้นยังมีผู้คนมากมายที่พยายามค้นคว้าหาคำตอบหรือคำอธิบายที่เกี่ยวข้องกับความตายของมนุษย์อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่าเกิดแก่เจ็บตายนั้นเป็นสัจธรรมหรือเป็นกฎธรรมดาของสังขารทั้งหลาย ซึ่งหมายถึงทุกสิ่งที่เป็นปัจจัยปรุงแต่งสังขารรวมทั้งสิ่งมีชีวิตมนุษย์สัตว์และพืชสิ่งที่ไม่มีชีวิตที่ประกอบสร้างขึ้นจากปัจจัยต่างๆ กฎธรรมดาของสังขารคือการเกิดขึ้นเสื่อมลงและตามกาลเวลาตามพระยาธิสภาพและในที่สุดก็เสื่อมสลายไป นั่นก็คือสิ่งที่เราเรียกสั้นๆว่าเกิดแก่เจ็บตายนั่นเอง และนี่คือเรื่องราวแห่งการสละซึ่งทางโลกนำไปสู่ทางพรหมโลกบัดนี้ถึงคราวเราทั้งหลายที่ได้เรียนรู้และนำโอวาทนี้ไปสู่ชีวิตเพื่อตามรอยไปสู่ธรรมอันมั่นคงและความไม่หวนคืนของสังขารทั้งหลาย พระบรมศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้วตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายแม้ในชาติก่อนตถาคตก็ออกสู่บรรพชาอย่างนี้เหมือนกัน และนี่ก็คือเรื่องราวที่แอดมินอยากจะนำมาฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน รวมทั้งพี่วันใหม่อยากจะนำมาฝากน้องๆที่เป็น FC ด้วยนะคะ ก่อนเลื่อนคลิปไปที่อื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ท่านใดที่ไม่ได้กดติดตามขอได้โปรดกดติดตามไว้ด้วย เพื่อที่ว่าจะไม่ได้พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไป ขอบพระคุณสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์และทุกการติดตามที่อยู่ในช่อง YouTube วันใหม่สตูดิโอนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ